สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG ครับ วันนี้คลิปที่ห่างหายกันไปนานนะครับ Build Guide นะครับ Build Guide แรก ของซีซั่น1ขออภัยที่ใช้เวลานานนะครับ 1 คือรอให้ meta มันลงตัว 2 คือขี้เกียจนะครับ วันนี้เรามาเปิดกันด้วย Sorcerer นะ ซึ่งจะเป็น Build Sorcerer แรกของ Channel นะครับ ต้องบอกไว้เลยว่า Build ที่เอามานำเสนอทุกคนในวันนี้ไม่ใช่ Build ที่เป็น Build ยอดนิยมของ Sorcerer นะ แต่ด้วยความที่ Sorcerer มันเล่นได้หลาย build มากๆ ส่วนตัวผมเองมีความอยากเล่น build นี้ แล้วก็เพิ่งได้รับการ buff มาด้วย บวกกับนะครับการเข้ามาของ Malignant ซีซั่นนี้นะ อย่างหิน Malignant Barber นะซึ่งทุกคนใช้กัน มันก็รีด damage ให้หลายๆ build ซึ่ง damage ดูขาดขาดนะครับ รวมไปถึงตัว Fireball ด้วย ให้เล่นได้ง่ายขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ แนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ build Fireball นะครับ Sorcerer Fireball เนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยมีแค่ 2 เวอร์ชันจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านั้นได้นะครับ ก็คือเวอร์ชันที่ใช้ถุงมือ unique และเวอร์ชันที่ไม่ใช้ นะครับ จริงๆมันมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคทา2มือที่ทำให้ Fireball ยิงเด้งออกไป 3 ลูกนะครับแต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่านะครับไม่เหมาะกับการเอาไปเล่นจริง เพราะฉะนั้นจริงๆมีแค่ 2 เวอร์ชันเท่านั้นก็คือเวอร์ชันใช้ถุงมือ unique และไม่ใช้ถุงมือ unique ซึ่งประสิทธิภาพ ค่อนข้างต่างกันนะผมแนะนำให้ใช้ถุงมือ unique เพราะฉะนั้นเนี่ยใน PO ใน d4build.gg link ที่ผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชันที่ใช้ถุงมือ unique นะ เพราะฉะนั้นอยากเริ่มเล่นนะครับ เริ่มแบบไม่มีถุงมือก่อนได้ แต่ถ้าจะทำให้มันรู้สึกว่าเต็มประสิทธิภาพจริงๆ แนะนำให้ใส่ เหมือนเดิมนะครับ Aspect Paragon Skill Tree เดี๋ยวเราจะมาอธิบายหลังจากเรา test Dungeon ให้ดูนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ Dungeon ธรรมดา กับ Dungeon Nightmare นะครับ ตอนนี้จะชัดเจนแล้วว่าเราฟาร์ม Nightmare อย่างเดียว นะ ถึงแม้ว่าในคลิปเก่าๆเนี่ยเราจะมีการเปรียบเทียบทั้ง 2 ประเภทของ dungeon นะ ในคลิปต่อไปหลังจากนี้นะ ผมจะ test build ใน dungeon Nightmare เท่านั้นแล้วกัน เพราะเชื่อว่า dungeon ปกติเนี่ยคนคงไม่ฟาร์มกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสุ่ม dungeon tier สักประมาณ ด้วยความที่ตัวเราเลเวล100แล้วเนาะผมจะสุ่มสัก tier ประมาณ 60 แล้วกันนะครับ61ถึง70 ไม่ยากจนเกินไป ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ สุ่มมา 1 อันแล้วก็ได้ 64 นะครับ Volcanic จริงๆค่อนข้างอันตราย Fire Resist ด้วยนะ มันตึงไปหน่อยนะครับAncient Reservoir Volcanic ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ ลงไปหลบ skill เอานะครับ tier ประมาณนี้นะ 67 นะครับ ไม่สูงไม่ต่ำ monster ก็จะเลเวลอยู่ที่ 121 เยอะกว่าเรา 21 เลเวลนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่า Fireball นะครับ เป็น build ที่ Push Nightmare ได้ไม่สะดวกนัก ด้วยความที่มันบางกว่า Sorcerer build อื่นๆ อย่างเช่น Ice Shard หรือว่า build ที่เป็น Lightning Base นะครับ เป็น build สายฟ้า สามารถทำได้ไหม ผมเชื่อว่าทำได้เล่นแบบ play safe safe ยิง projectile ใส่มอนยิง projectile ใส่มอนแล้วก็หลบไปเรื่อยๆ ในแบบนั้นผมก็ไม่เรียกว่ามันผ่าน Nightmare 100นะมันเป็นความพยายามมากกว่า Sorcerer วิธีการเล่นเนี่ยเหมือนกันแทบทุก build นะครับ ก็คือจะใช้ skill cooldown นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยจะมี 4 skill อย่างต่ำนะแต่ใน build นี้เนี่ยเนื่องด้วยความที่เราใช้ Fireball เป็น skill damage skill เดียวเลย เพราะงั้นเราจะมี skill support 5 skill นะครับ skill แรกก็คือ Teleport นะครับ Teleport นะ skill ที่ 2 ก็จะเป็น Flame Shield นะครับ ใช้เวลาใกล้ตายรับ damage เยอะๆ Flame Shield skill ที่ 3 เป็น skill CC ศัตรูแล้วก็เร่ง damage ตัวเองนะครับ ก็คือ Frost Nova นะครับ skill ที่ 4 นะครับ จะเป็น Ultimate นะใช้ในการรวบนะขอไม่กดแล้วกัน cooldown มันนานคือ Inferno นะครับ แล้ว skill ที่ 5 นะจะเป็นFrost Ice Armor ด้วยทีนะครับ ก็เป็น1 skill ป้องกันนะแต่ไม่ได้ใช้ Aspect ที่ทำให้มันunstoppable นะ เพราะฉะนั้นใส่มาเฉยๆนะครับวิธีการเล่นปกติแล้วก็คือการ teleport เข้าไปนะครับ แล้วก็ Frost Nova ศัตรู หลังจากนั้นก็ทำ damage ด้วย Fireball เรามาลองดูกันนะทำไมยังมีแต้ม Paragon เหลืออยู่หนึ่งแต้มไปนะครับ โอเค phase แรกให้ฆ่า monster ทุกตัวนะครับถุงมือ Fireball ทำแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ skill Fireball มันก็จะเด้งได้แบบนี้นะความแรงของ Fireball จะลดลงนะครับ แต่ด้วยความที่มันเด้งได้แบบนี้นะครับทำให้มันทำ damage ได้บ่อยครั้งขึ้น แล้วก็เคลียร์ศัตรูเป็นหมู่ดีขึ้นนะจากมุมมองของผมนะครับเห็นได้ว่าเราไม่มีปัญหาเรื่อง damage เลย อาจจะเป็นเพราะ Barber เป็นหลักด้วยนะครับ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าในซีซั่นนี้เนาะ build ที่ใช้ประโยชน์จากMalignant นี้ได้ก็จะใช้กัน ผมยังไม่ได้ใช้ combo ปกติเลยนะครับ ก็คือการ teleport เข้าไปวาง Frost Nova เนาะแต่ damage ที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งที่ศัตรูไม่ติด freeze นะครับและบางครั้งไม่ติด vulnerable ด้วยเนี่ย ก็แรงพอสมควรแล้วเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ build ที่มีปัญหาเรื่อง damage ถึงจะไม่มี Malignant ก็ตามนะครับเห็นไหมพอเรา Frost Nova teleport ก็จะเห็นว่า damage สูงขึ้นมากนะแต่ถามว่านะมีปัญหาอะไรที่ชัดเจนไหมสำหรับ build นี้นะครับ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็น damage เป้าเดียวนะครับ damage เป้าเดียวมีปัญหามากเนาะเพราะว่าเทียบกัน 3 ธาตุเนาะสำหรับ Sorcerer นะครับ น้ำแข็งนะครับ สายฟ้าแล้วก็ไฟ เรายังต้องยอมรับว่าไฟเป็นสายที่เบาที่สุดนะครับ เป็นสายที่เบาที่สุด ของทั้ง 3 สายนะ Paragon ก็ไม่ค่อยเอื้อ สายไฟเท่าไหร่นักเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นอย่างหนึ่งที่ต้อง เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ ถ้าจะเอา damage ไปเทียบกับสายอื่นก็จะน้อยกว่าค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็จะเห็นว่า tier 67 นะตอนนี้ไม่ใช่เป็นจุดแตกหักของบิวเรานะไม่ใช่ว่าเราลงได้แค่นี้แล้วขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้เลยนะครับ เรายัง push ได้อีกค่อนข้างเยอะนะ ผมคิดว่า 90 ก็ยังสบายอยู่ แต่นะก็ต้อง play safe นิดนึงเนาะ จะวิ่งมั่วๆสัวๆเข้ามาแบบนี้อย่างที่ผมทำไม่ได้เนาะแล้วก็อาจจะต้อง พิจารณา mod ที่ลงนิดนึงเนาะในการที่จะ push tier ไปสูงกว่านี้นะครับ แต่ปกติผมเชื่อว่า Sorcerer ไม่ได้เป็นคลาสที่ณปัจจุบันนะ คนเล่นเพื่อไต่ Nightmare อยู่แล้วเนาะจะเป็นคลาส speed farm นะแบกปาร์ตี้ช่วงต้นเกมกลางเกมซะมากกว่า damage กับเป้าเดี่ยวครับ ก็จะมีปัญหานิดนึง แต่เมื่อกี้ damage 11 ล้านเนี่ยนะ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่าเวลากับบอสเนี่ยมันจะแย่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันแย่ขนาดไหน หรือว่า มันพอรับได้ไหมแล้วกันนะสำหรับคนที่วางแผนอยากเล่น Fireball ซึ่งเป็น skill ที่สนุกมาก ผมขอขาย build นี้ที่ความสนุกนะแทนที่จะเป็นความ โกงหรือเก่งของมันแล้วกันเนาะ ถ้าใครไม่เคยมีโอกาสเล่น skill ของ Sorcerer นะครับ จะรู้ว่ามัน จะไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันมากๆนะแต่ละ build ในแง่ของ skill ทำ damage เนาะแต่ skill support เนี่ยมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย เปลี่ยน core เปลี่ยน skill damage หลักของ build ก็แทบจะเปลี่ยน playstyle ไปเลยนะครับ ถึงแม้ว่าการเปิดส่วนมากจะใช้หลักการเดียวกันก็คือ teleport เข้า Frost Nova เนาะ แต่วิธีทำ damage ต่างกันค่อนข้างเยอะนะ Fireball ก็เป็น skill ระยะ ถ้าใช้ถุงมือ unique นะ ระยะกลางที่ clear monster สนุกดีนะครับเอฟเฟกมันสนุกนะ สำหรับenchantment นะครับ ใครที่ไม่เคยเล่น Sorcerer นะ พลังพิเศษของ Sorcerer เนี่ยเขาจะเรียกว่า enchantment นะ เราจะสามารถเลือก skill พิเศษ 2 skill นะพื้นฐาน 1 skill แล้วก็เลเวล 30 จะปลดล็อก skill ที่ 2 เป็น skill พิเศษที่เราใช้พลังความสามารถของมันได้ตลอดเวลานะครับ enchantment ของ build นี้นะครับ เลือกใช้เป็น 2 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ ตัวของ Frozen Orb นะครับ แล้วก็ Firebolt นะ Firebolt เพื่อ boost damage นะครับ Frozen Orb เพื่อ ช่วยทำ damage Frozen Orb จริงๆ damage ก็เยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ทำให้ศัตรูติด vulnerable นะครับ บวกกับความที่มันเป็น skill ที่กดฟรีนะทุกครั้งที่ใช้ skill อื่นมีโอกาสที่จะไล่ Frozen Orb ตลอดเวลา ก็เลยเป็น choice ที่เหมาะกับ build เราค่อนข้างมากเลยนะครับ
I need time to prepare.
I need time to prepare.
แล้วก็ต้องขอบคุณ นิทรีนะครับ หรือว่าบริษัทนะครับด้วยนะครับที่
I need time.
สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอบคุณบริษัทอีกครั้งนะครับ
I'm not ready yet. I'm not ready.
ความรัวของ skill นะครับ ความกว้างของ AOE นะ น่าจะเป็นจุดดึงดูดที่ทำให้คนเล่น build นี้รู้สึกไม่เบื่อนะครับ หลายๆครั้ง build ที่ทรงพลังเนี่ย มันมักจะมากับ gameplay ที่ค่อนข้างซ้ำซากเนาะหรือสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเอาเราไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงเลย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าง่วงนะครับ บอกได้เลยเล่น build นี้ไม่ง่วงแน่นอนนะครับ อาจจะหลับบ่อยเพราะวูบตายจาก monster นะครับ แต่ไม่เกิดจากความง่วงแน่นอนนะครับ นี่การันตีได้เลยนะ
I'm not ready.
แต่ก็ถือว่าผมเก็บทรงได้ค่อนข้างดีใช่ไหมนับถึงจุดนี้ก็ยังไม่ตายนะครับ มัน <laughs> ก็ไม่ได้ตายบ่อยนะ อันนี้ก็พูดจริงๆนะ ถ้าเราวน skill cooldown ดีนะ เหมือนเดิม เวลา test build เนี่ยไม่กด try นะครับ ไม่กดยา นะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันตายบ่อยไหมก็ให้ gameplay เป็นตัวพิสูจน์นะครับ หรือใครที่ไม่ค่อยได้ดูคลิปใน channel ก็บอกไว้เลยว่าผมไม่ ตัดต่อคลิปนะครับ หนึ่งเหตุผลคือขี้เกียจก็จริงนะครับสองคือถ้าตายก็อยากให้เห็นว่ามันตาย นะเพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ take ที่ดีที่สุดที่เลือกมาให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับ เพราะผมไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับ โอเค สาระจบไปนะครับ กลับมา สาระจริง ๆ กันต่อแล้วกันเนาะเอามาถึงห้องบอสแล้วนะครับ ถ้าเราเจอกับบอสเนี่ย เราก็จะไม่ประหยัด skill เนาะสแปมให้บอสติด CC เร็วที่สุด ปัญหาของ build นี้ก็คือก่อนที่บอสจะติด CC เนี่ย damage เราจะดูน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับ build ทั่วไปที่ เล่นมา end game แล้วเหมือนกัน
Out of mana once again. I need time to do that. I lack the needed mana.
น้อยจนใจหาย น้อยจนเล่นไม่ได้ไหม ให้ภาพเป็นคำตอบสำหรับคุณนะครับ แต่นะถ้าพอใจหรือว่ารู้สึกโอเคกับ damage บอกเลยว่า นี่เป็นหนึ่งใน build ที่สนุกมากนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดไปอย่างหนึ่งนะ ผมบอกว่าใช้ unique ชิ้นเดียวนะครับ ต้องขออภัยนะมันใช้ unique 2ชิ้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งก็คือ เสื้อรวบที่เรียกกันนะครับ หรือว่า Raiment of Infinite นะครับ ที่ Sorcerer ก็มักจะใช้นั่นแหละนะครับ ใช้ด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะ เริ่มตั้งแต่ Enchantment นะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น Frozen Orb บวกกับ Firebolt นะครับ เรามาดูที่สกิลที่เราอัพกันบ้างนะครับ อาจจะมีวิธีการอัพสกิลที่แปลกนิดนึงนะ อดทนดูกับผม อย่างแรกนะครับ เราเริ่มที่ Firebolt เพื่อปลดล็อกสกิลต่อไป แน่นอน Fireball นะครับ เราจะอัพไปจนเลเวล 5 นะครับ แล้วก็ใส่ถุงมือเสริม Fireball ไปด้วยนะครับ Fireball Enhance แล้วก็ใช้เป็น Destructive Fireball นะครับ บวก Crit Damage เวลาโจมตีศัตรูอย่างน้อยโดน 3 ตัวขึ้นไป แล้วบวกกับ Effect Fireball กระเด้งของเราก็แทบจะการันตีว่าทุกครั้งเนี่ยมันโดน 3 ตัวตลอด เพราะฉะนั้นมันก็จะแรงขึ้น เราจะอัพ Frozen Orb ด้วยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ Frozen Orb อยู่ในบาร์แต่ว่าทุกครั้งที่เราใช้สกิลอื่น เห็นไหมครับ มันจะมีโอกาสไล่ Frozen Orb ออกไปตลอดนะ แล้วผมรู้สึกว่า คุ้มนะครับ รู้สึกว่าคุ้มที่จะอัพจน 5 นะครับ หลายคนถ้ารู้สึกว่า damage จาก Frozen Orb มันเป็น damage ที่ไม่สำคัญมากอาจจะอัพแค่ 1 ก็ได้นะครับ แล้วเอาไปอัพ passive อื่นที่คุณรู้สึกว่าคุ้ม แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่า มันเร่ง damage ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของ damage เดี่ยวที่แย่ของเรานะเพิ่มระยะที่ศัตรูติด vulnerable นะเพราะฉะนั้นผมอัพเป็น Frozen Orb 5 เลยนะครับ แล้วก็ใช้ Enhanced Frozen Orb บวกกับ Greater Frozen Orb นะครับ มีโอกาสทำให้ศัตรูติด vulnerable ได้ด้วยนะครับ ช่วยแก้ปัญหาเวลาที่สกิลอย่าง Frost Nova ของเราติด cooldown มาถึง node skill ที่เราใช้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือ Defensive นะครับ เราใช้เป็น Flame Shield นะครับ Enhanced Flame Shield แล้วก็ Shimmering Flame Shield นะ heal ตัวเองขึ้นมานิดนึงนะ เราไม่ค่อยมีทักษะในการ heal ตัวเองมากนักนะครับ Teleport นะครับ แน่นอนนะฮะ Ice Armor นะ แล้วก็ Frost Nova อัพจนเต็มเลย จริงๆ ถ้าเลือกได้เนี่ยในสร้อยนะครับ ในเว็บจะบอกนะครับ ในนี้ไม่ได้บอกแต่ในเว็บจะบอกนะครับ ในลิงก์เนี่ยจะบอกไว้ด้วยว่าถ้าเลือกได้เนี่ยนอกจาก Devouring Blaze นะที่เรามีเป็น passive อยู่ในสร้อยแล้ว กับ cooldown กับ Mana Cost แล้วเนี่ย อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ผมใช้เป็น Int อยู่เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็น Rank Defensive Skill ถ้าคุณเลือกได้นะครับ เพราะเราใช้ Defensive Skill เยอะมากแล้วเราจะได้ประโยชน์จากทุกสกิลเลยบวกไปอีก2นั้นลด cooldown เพิ่มระยะ เพิ่มความแรง อะไรก็แล้วแต่นะครับอัพelemental attunement ด้วยนะครับ มีโอกาส reset cooldown skill defensive นะครับ ถ้าเรา critical และ lucky hit นะมีโอกาส 15%นะ Glass Cannon จริง ๆ แล้วเราไม่ได้อัพนะครับ แต่มันเขียนว่า 1 เต็ม 3 เป็นเพราะว่าเราใส่เสื้อ Unique นะครับ Raiment of the Infinite นั่นเองนะครับ เดินมาต่อนะครับที่ Conjuration เราไม่ใช้เลยนะครับ แต่เราจะอัพ node Ally the Element เพื่อ up protection นะครับ เพื่อทำให้เวลาเราใช้สกิลที่มี cooldown เราจะได้ barrier ซึ่งนั่นเป็น layer การป้องกันที่ดีมากของ Sorcerer นะครับ และแน่นอนนะครับ Mana Shield เราก็เอาไปด้วยนะทุกครั้งที่ใช้ mana 100 หน่วย เรา spam mana ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะได้ Damage Reduction 21%นะครับ มาถึง Icy Veil นะครับผมอัพไว้นะ หลายคนอาจจะอัพเพิ่มไปต่อนะครับ อาจจะอัพ Cold Front นะครับ หรืออาจจะอัพ Snap Freeze ส่วนตัวผมไม่อัพ เพราะว่าเอาแต้มไปลง Frozen Orb หมดแล้วนะครับ passive ที่แรงที่สุดของ Sorcerer Devouring Blaze อัพจนเต็ม แล้วก็เติมมาจากสร้อยด้วยนะครับ Crippling Flame อัพด้วยนะครับ มีโอกาส Immobilize ศัตรูเวลาใช้สกิลไฟนะครับ ต่อมานะครับที่ Ultimate นะครับ เราเลือกแน่นอนเป็น Inferno ถ้าคุณไม่อยากใช้ Inferno รู้สึกว่าเสื้อรวบมันดีอยู่แล้ว ก็ใช้ Deep Freeze ได้นะครับ เพิ่มความถึกเข้าไปอีกนะ เพิ่มจากสกิล Utility กลายเป็นสกิลเพิ่มความถึกการตายเข้าไปอีก ซึ่งอาจจะดีกว่าในการ push Nightmare สูงๆ Unstable Current ไม่ใช้นะครับ ไม่มีประโยชน์ และแน่นอนนะครับ Up Permafrost นะครับ เพื่อ Damage นะครับ แล้วก็ Up Hoarfrost นะครับ เพื่อ Damage อีกแล้วสำหรับตัว Key Passive นะครับ เลือกเป็น Esu Ferocity นะครับผม มาดูที่ Paragon กันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ 6 บอร์ดนะครับ 6 บอร์ดก็จะมี 6 glyph นะครับ glyph แรก Elementalist นะครับ glyph ต่อไปนะครับใช้เป็น Tactician นะครับ บอร์ดเป็น Frigid Fate นะครับ บอร์ดที่ 3 เนี่ยผมจะไปทางขวาก่อนนะครับ ใช้เป็น Flame Feeder นะครับใน บอร์ด Elemental Summoner นะครับ บอร์ดที่ 4 นะครับ ใช้เป็น Destruction นะครับในบอร์ดที่ชื่อว่า Burning Instinct และบอร์ดที่ 5 เนี่ยจะมาทางซ้ายบนนะครับ ใช้เป็น Exploit ในบอร์ด Static Surge แล้วก็บอร์ดสุดท้ายนะครับ ใช้เป็น Control นะในบอร์ด Searing Heat นะครับ มาดูที่ของกันบ้างครับ เริ่มจากของ Unique 2 ชิ้นที่ใช้นะครับ แน่นอนเสื้อนะ Raiment of the Infinite นะครับ ใส่ gem นะครับเป็น Ruby นะเพิ่มเลือดนะครับ ผมคิดว่าเลือดสำคัญมากตัวนี้เลือด15,000นะ เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับความสำเร็จที่ไม่ตายนะครับ เพราะว่าเลือดเยอะนะ ต่อมานะครับ ถุงมือนะครับ Glove of the Illuminator นะครับ Fireball บวก rank และนี่เพิ่งบวก 3 นะ ถ้าผมมีบวก 3 base อย่างเช่นอันนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่ แต่ถ้าใส่เนี่ยโอ้โหแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับจำเป็นเพื่อให้ Fireball มันกระเด้ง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  หลายคนสงสัยว่า เออเอาถุงมือธรรมดาแล้วใส่พวก mod damage อะไรเข้าไปแทนดีกว่าไหม ส่วนตัวผมคิดว่าถุงมือ Fireball เด้งดีกว่านะครับ Fireball ต้องเด้งนะสำหรับผมนะ ทีนี้เรามาเช็คของธรรมดากันบ้างว่าใส่อะไรบ้าง หมวกนะครับนะ mod ที่สำคัญที่สุดในหมวกแน่นอนคือ cooldown นะครับ แต่ mod ที่สำคัญรองลงมาก็คือเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกหมวกที่เลือดเยอะกว่านี้ก็ดีนะครับสำหรับ Aspect ที่ใช้เป็น Frost Nova ใช้ได้ 2 ครั้ง แต่จะติด cooldown นานขึ้นนะครับ Frost Nova จำเป็นกับการเคลียร์ของเรามากเนาะถึงแม้ว่าจะติด cooldown นานขึ้น แต่การที่มันมีได้ 2 ครั้งเนี่ยมันเพิ่มจังหวะเล่นของเรานะแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยของเราได้ดี มาก ๆ เลยนะแนะนำจริง ๆ นะครับว่าใช้ Frost Nova 2 ครั้งเถอะนะครับกระโปรงนะครับหรือกางเกงนะครับใช้เป็น aspect ป้องกันที่ดีที่สุดในเกม Disobedient แต่สำหรับ mod ป้องกันจริง ๆ แล้วเนี่ยก็จะเป็นพวก Damage Reduction นะครับเลือด Total Armor นะครับกางเกงตัวนี้ไม่ได้ดีมากนักเนาะแต่ถามว่าจำเป็นต้องดีไหมอ่ะลง tier 67เนี่ยไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่นะรองเท้านะครับ Mana Cost Move Speed เป็นเรื่องสำคัญที่เหลือให้เลือกเป็น skill ป้องกัน 2 skill นะครับ skill ป้องกันก็จะมี Frost Nova Flame Shield Ice Armor Teleport อะไรก็ได้นะครับ บวก rank จนเต็มแล้วก็ Mana Cost กับ Move Speed นะ Low Move Speed ก็ได้ไม่ยากนะครับสำหรับ Aspect ที่ใช้เป็น Lucky Hit เพิ่มขึ้นถ้ามี barrier นะครับจำเป็นไหมไม่จำเป็นนะ คุณจะใส่ crit ตีเร็วนะครับ หรือจะใส่พวก Aspect สำหรับรองเท้าทั่วไปก็ได้นะแต่ผมชอบอันนี้นะครับ เพราะไม่ได้รู้สึกว่าต้องการความเร็วในการวิ่งเท่าไหร่ ด้วยความที่เรา teleport ได้ อาวุธนะครับใช้เป็นอาวุธ 2 ชิ้นนะใช้เป็น wand นะครับเพื่อเพิ่ม Lucky Hit แนะนำไม่ใช้เป็น wand เนาะไม่แนะนำไม่ใช้อาวุธประเภทอื่นนะครับ ก็ Aspect ที่ใช้นะครับ เป็นทำ damage ใส่ศัตรู Immobilize Stun หรือ Frozen แรงขึ้น 35%นะครับสำหรับ mod นะก็จะเลือกเป็น Critical Vulnerable นะครับ และถ้าเลือกได้นะครับก็จะเป็น All Stat กับ Core นะในที่นี้ใช้ All Stat กับ Int แต่ถ้ามี All Stat กับ Core จะดูดีกว่านี้นะครับผม Off Hand นะครับสำคัญมากนะครับ Mana Cost Reduction นะครับ Cooldown Reduction Crit Chance 3 อันนี้เป็น base ที่สำคัญ อันที่ 4 จะเป็น Int จะเป็น Lucky Hit จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ Aspect ใช้เป็น Core กับ Mastery ถ้าไล่ตอนที่ mana เกิน100จะ Crit Chance สูงขึ้นนะครับ ก็แทบจะการันตี Critical ไว้เลยนะสำหรับการไล่ดูนะ mana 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 100เนี่ยไม่ใช่100%นะ100หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณเนี้ย100หน่วยอยู่นะถ้าเราไม่สแปมเยอะจนเกินไป แล้วได้ mana คืนจากการไล่เนี่ย ก็แทบจะ crit ตลอดเวลานะครับ มาถึง 3 อันที่สำคัญ เพราะว่ามันเป็น 3 อันที่unique สำหรับลีกนี้นะ ในตัวของสร้อยนะครับ cooldown mana cost เป็น base ที่สำคัญที่สุด passive เลือกมา1 passive แต่ถ้าคุณเลือกได้คุณอยากเลือก Devouring Blaze อยู่แล้ว เพราะเป็น passive ที่แรงที่สุดของ Sorcerer อีก mod หนึ่งเป็น mod ฟรี Affix ฟรีนะครับ ถ้าเลือกได้จริง ๆ นะ บวก Rank all Skill Defensive work มาก ๆ Aspect ที่ใช้นะครับ เพิ่ม Critical Strike Damage ของ Meteor และก็ Fireball 60%นะครับ Double ถ้าเราอยู่ในสถานะ Healthy ซึ่งเราควรอยู่ในสถานะ Healthy ตลอดเวลา มันไม่ยากนะครับ นั่นคือสร้อยส่วนนะตัว Malignant นะครับ ใช้เป็น Barber 2.7 วินะครับ แนะนำว่ายิ่งน้อยยิ่งดี Fireball รีด damage ค่อนข้างเร็ว ไม่จำเป็นต้องใช้ 3-4 วินะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดี อันต่อไปครับ แหวนครับ Lucky Hit Resource Gen Critical Strike Vulnerable เป็น mod ที่ค่อนข้างดีโดยพื้นฐานเปลี่ยน Lucky Hit เป็น Critical Damage ได้ถ้ารู้สึกว่าเบาไปนะครับ Aspect ใช้เป็น Prodigy นะครับ และMalignant ใช้เป็น ทุกธาตุที่เราทำ damage นะครับ เพิ่ม damage เข้าไปอีกธาตุละ 7-12%นะครับ เรามีธาตุน้ำแข็ง เรามีธาตุไฟ เราอาจจะไม่มีไฟฟ้านะครับ แต่เราสามารถหาได้ถ้าอยากทำนะ อยากทำเพิ่ม damage เข้าไป อีกอันนึงอาจจะใส่ Malignant ทำ damage สายฟ้าทุกครั้งที่ critical ก็ยังได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่จำเป็น แค่นี้ก็ boost damage ได้ค่อนข้างเยอะแล้ว อีกวงหนึ่งเนี่ยอยากให้ใช้ Malignant ป้องกันมากกว่านะครับ Malignant อันนี้นะครับ หลังจากรับ damage ธาตุนะครับ จะได้ damage reduction 30%สูงสุด 40%ทำให้ Sorcerer ถึกขึ้นมากนะครับ mod จะคล้ายกับแหวนเดิม Aspect ใช้เป็น damage จาก skill ไฟ มีโอกาสที่จะ restore mana นะครับ หลายคนเลือก mod ในแหวนอีกวงหนึ่งเป็น mod damage แต่ส่วนตัวผมไม่รู้สึกว่า build นี้ต้องการ damage เพิ่มเติมแล้วนะครับ ก็เลยเลือกเป็น Aspect เหล่านั้น แน่นอนรายละเอียดเกี่ยวกับ ability นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ Paragon Skill Tree แล้วก็ของจะอยู่ในลิงก์ d4build.gg ทั้งหมดและนี่คือ Sorcerer Fireball นะครับ ประจำซีซั่นที่ 1 นะครับ Season of the Malignant ถ้าคุณเอาไปเล่นใน Standard นะครับ ประสิทธิภาพก็จะลดลงเพราะเราไม่มีMalignant Heart เหล่านี้ให้ใช้นะครับ แต่เชื่อว่าเป็น build ที่เอาไปเล่นตามได้จริงแน่นอน และนะครับน่าจะอายุยืนพอสมควรเพราะคงไม่มีใคร nerf Fireball หลังจากที่เพิ่ง buff มาในวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ